สวัสดีครับ ที่เห็นเป็นแท่นวางมือถือในรถยนต์นะครับ ออกแบบให้เหมือน MagSafe สามารถที่จะติดกับมือถือได้เลยนะครับ เอามือถือมาแปะเหมือนกับชาร์จ MagSafe ได้ ตัวนี้ออกแบบมาให้สามารถใช้งานกับมือถือทุกรุ่นที่เป็น iPhone รุ่นใหม่นะครับ ที่สามารถที่จะชาร์จ MagSafe ได้ มีแม่เหล็กนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น MagSafe Compatible ที่เขาเขียนไว้สามารถใช้งานกับ iPhone สิบสี่ Pro Max จริงๆ ผมใช้กับ iPhone สิบสาม ก็ได้นะครับ iPhone สิบสอง ก็ยังได้เลยที่มี MagSafe ตัวนี้ก็บอกว่าสามารถที่จะทำงานได้เหมือน MagSafe กรณีที่ขับรถก็สามารถแปะเอาไว้ดูแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะหมุนได้ เก้าสิบ องศาหรือหมุนรอบด้านเลยนะครับ หมุนไปทางไหนก็ได้ สามารถปรับองศาตามใจชอบได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่สามารถเสียบกับช่องแอร์นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะแปะหลัง iPhone ได้เลย หรือจะแปะแผ่นเหล็กเอาไว้แปะแม่เหล็กก็ได้นะครับ ได้ทั้งหมดเลย เพราะว่าตัว MagSafe เนี่ยจะเป็นแม่เหล็กอยู่แล้ว ตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ เขามาพร้อมประกัน สอง ปีนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆ จุดเด่นก็คือจะทำงานลักษณะของ MagSafe แปะหลังมือถือตลอดเวลา สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานมือเดียวได้ ก็คือจับมือถือแล้วหมุนไปหมุนมาแบบนี้ตามมุมที่ต้องการเลยนะครับ กรณีที่ด้านแนวนอนก็ได้ แนวตั้งก็ได้ หรือจะเอียงองศาพิเศษก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะชาร์จได้ เพราะว่าเขาแปะอยู่หลังมือถือจะไม่ขวางสายชาร์จนะครับ จุดเด่นๆก็มีอยู่เท่านี้ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายจาก Belkin นะครับ ลักษณะการใช้งานก็เอาไปเสียบกับช่องแอร์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอามือถือมาแปะถ้าเกิดเป็นมือถือที่ไม่มีเคสก็แปะได้เลยครับ เขาทำงานเหมือน MagSafe ถ้าเกิดว่าใส่เคสก็ต้องแปะแผ่นเหล็กด้านหลังด้วยนะครับ ผมลองทั้งสองแบบแล้วก็ใช้งานได้ปกติดี การใช้งานทั่วไปก็เหมือนเราชาร์จ MagSafe ครับ แปะแบบนี้เลย เขาจะลงล็อกพอดีนะครับ เป๊ะๆเลยตามที่ MagSafe เขาทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีแบตเตอรี่นะ จะเป็นแค่แท่นวางมือถือนะครับ พอแปะแล้วก็สามารถใช้มือเดียวแบบนี้กำแน่นๆแล้วก็หมุนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ท่านี้ปกติเสียบเข้ากับช่องแอร์ต้องท่านี้นะครับ บริเวณก้านเสียบเข้าช่องแอร์ คุณจะหมุนแบบนี้ก็ได้ หมุนแบบนี้ก็ได้มือเดียวเลยนะครับ เขาออกแบบมาให้ทำงานในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนกรณีที่เป็นมือถือที่ใส่เคสนะครับ ผมก็จะต้องติดแผ่นเหล็กแบบนี้เหมือนชาร์จกับแท่นแม่เหล็กครับ ก็แปะเข้าไปก็อยู่ได้เหมือนกันใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะยากนิดนึงบริเวณที่เราติดแผ่นเหล็กเนี่ยมันจะมาขูดกับหน้าสัมผัสตัวนี้อาจจะทำให้เป็นรอยก็ได้ ต้องหาแผ่นเหล็กที่ดูเรียบๆหน่อยนะครับ หรือจะติดแผ่นที่เป็นสติกเกอร์บนนี้ก็ได้ เพื่อที่จะให้ตรงนี้ยังสวยอยู่นะครับ เป็นทางเลือกนะ ผมจะใส่ลิงก์ให้ใต้คลิป ถ้าเกิดใครต้องการสวยๆเท่ๆดูเหมือน MagSafe แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อตามลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ ตัวนี้ก็ออกมาเพื่อให้สวยงาม ด้านล่างเขาออกแบบมาได้สวยมากๆนะครับ ตัวนี้ดูเหมือน MagSafe จริงๆเลยนะ มีโมเดล มี design by มี Serial Number ด้วยนะครับ เท่มากๆ โดยที่การทำงานก็แปะแบบนี้ เพื่อให้เราสามารถชาร์จด้านล่างมือถือได้ตามปกตินะครับ โดยตัวเนี้ยจะไม่มีแท่นชาร์จอะไรนะครับ ไม่สามารถชาร์จไร้สายได้ เป็นแค่เพียงแม่เหล็กเอาไว้เท่านั้น เพื่อที่จะให้สามารถเป็นแท่นวางมือถือในรถนะครับ เขาก็อยู่ท่านี้ เอามารีวิวชมเป็นสินค้าทางเลือกนะครับ ลองดูราคาตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย
ตอนใช้งานจริงก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ยื่นออกมานิดนึง เพราะว่าตัวขาของเขาเนี่ยค่อนข้างยาวพอสมควรแบบนี้เลยนะครับ เวลาติดก็ติดง่ายใช้งานง่ายพอดีเป๊ะเลย แรงดึงดูดของ MagSafe ก็จะค่อนข้างแรง แล้วก็บริเวณด้านหลังก็จะเป็นตรงกลางพอดีเป๊ะเลย วางเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับเขาดึงไปเองนะครับ ง่ายแล้วก็สะดวกพอสมควร
ตัวนี้ก็ออกแบบมาได้สวยดีเหมือน MagSafe มากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีรถหรูอยากให้ดูสวยดูเท่ก็ตัวนี้ครับสวยดีนะครับ ท่านใดมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบมาตอบให้นะครับคลิปนี้มาสั้นๆเป็นแค่นี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ